สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย มีพระราชกระแสรับสั่งถึงความห่วงใยต่อเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารและห่างไกล ที่มีเวลาเรียนน้อย ทำให้มีปัญหาด้านการอ่านและเขียนภาษาไทย ดังนั้นเมื่อเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทย ครั้งที่ สามร้อยแปดสิบแปด เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงได้มอบหมายให้ผู้บริหารสภากาชาดไทย หาวิธีการช่วยเหลือเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ นำมาซึ่งโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารที่น้อมนำเอาศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนา มาปรับใช้เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ อ่านออกเขียนได้ของเด็กนักเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก สิบ จังหวัด โดยคัดเลือกนางอภิญญากลิ่นดี ข้าราชการบำนาญเจ้าของหลักสูตร ห้าสิบห้า วัน อ่านออกเขียนได้ มาเป็นครูต้นแบบ หรือครูก่อนั่นเอง หลักสูตร ห้าสิบห้า วันอ่านออกเขียนได้เป็นนวัตกรรม สิบสี่ ขั้นตอนที่เริ่มตั้งแต่การรู้จักสระ พยัญชนะ การผสมคำ การผันตัวอักษร ซึ่งจะเป็นคู่มือที่จะถ่ายทอดให้ครูขอนำไปสอนการอ่านภาษาไทยให้กับเด็กนักเรียน หลักสูตร ห้าสิบห้า วัน เป็นสื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่าย สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของเล่นสำหรับเด็ก ทำให้เด็กไม่เกิดความเบื่อหน่าย เมื่อได้เล่นไปพร้อมๆกับการเรียน ก็จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้โดยไม่รู้ตัว และจะทำให้พวกเขาสามารถอ่านภาษาไทยออกได้ในที่สุด
อยากให้เด็กไทยเราอ่านออกเขียนได้ไม่ว่าชนชาติเผ่าใดคือว่าถ้าเรียนภาษาไทยไม่ได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้สาระอื่นๆเด็กเขาก็จะไม่ได้แต่ถ้าเขาเขาอ่านโจทย์ออกเขาก็ตีโจทย์ได้อะไรแบบนี้คือมันเป็นพื้นฐานของทุกวิชาพื้นฐานของการดำรงชีวิต
จากจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้หลักสูตร ห้าสิบห้า วันอ่านออกเขียนได้ของครูอภิญญาจะนำไปต่อยอดโดยครูจิตอาสาที่สภากาชาดไทยกำลังรับสมัครจากอาสาสมัครสภากาชาดไทยที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งการดำเนินงานของโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกำลังจะผลิดอกออกผลเป็นครูขอที่จะต้องเป็นผู้เสียสละอดทนและมีใจที่จะช่วยให้เด็กๆเหล่านี้ได้อ่านออกเขียนได้เป็นเยาวชนเป็นคนคุณภาพของประเทศชาติต่อไป
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการที่จะรณรงค์หาอาสาสมัครของสภากาชาดไทยเนี่ยลงไปสอนหนังสือในโรงเรียนที่มีปัญหาจำนวน สิบ จังหวัด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แห่งของทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เราจะเอามาปรับปรุงหาวิธีการที่จะสอนเสริมให้เด็กนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องการเรียนการอ่านภาษาไทยไม่ได้เนี่ยให้มีความรู้เรื่องภาษาไทยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ในครั้งหน้าการทำงานของครูขอหลังจากได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ไปแล้วจะนำไปสอนเด็กนักเรียนในพื้นที่ สิบ จังหวัดให้อ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอย่างไรเป็นความท้าทายที่อยากเชิญชวนให้ติดตามและให้กำลังใจกันนะคะ